สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอ่าเสน่ห์จันปานะครับเสน่ห์จันปามันก็มีหลายชนิด แล้วก็มีหลากหลายนะครับ มีเยอะมากมันเพราะว่ามันขยายพันธุ์มาตั้งกี่ร้อยปีแล้วนะครับ เราก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับ หรือว่าจะมาในยุคของไดโนเสาร์ก็ไม่แน่นะครับ อันนี้ผมไม่สามารถจะรู้ได้ แต่ว่านะครับอ่าเรามาพูดถึงเรื่องเสน่ห์จันทร์ป่าด่างเพราะว่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสกันเลยนะครับ เสน่ห์จันป่าด่างนะครับอ่าผมก็เกริ่นกันเลยว่าเสน่ห์จันป่ามีหลากหลายชนิดมากนะครับ มีทั้งมีในตำราที่อาจารย์เขาได้ศึกษานะครับแล้วก็ค้นคว้ากัน แล้วก็ก็ได้จดบันทึกกันถ่ายรูปกันนะครับ ทุกคน ก็จะมีเดี๋ยวผมให้เรียนก็เอา <coughs> คอยเรียนในในนี้นะครับเช่นเช่นนะครับเช่นเสน่ห์จันอ่าเสน่ห์จันมหาโพธิ์ อ่า อ่าเช่นเสน่ห์จันมหาโพธิ์นะครับ นี่นะครับมีในตำรานะครับอ่าเครดิตจากสมาคมว่านแห่งประเทศไทยนะครับเสน่ห์จันมหาโพธิ์นี่นะครับพี่น้อง นี่คือรูปการบ่ายใบก็ใบหูใบลงใบคือเขาจะโบะเม็ดเลยนะครับคือเขาจะโบะเม็ดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่คือเสน่ห์จันทร์ที่มีในตำรานะครับ อ่าแล้วก็ต้นต่อไปกันอ่าเสน่ห์จันทร์มรกตนะครับ เสน่ห์จันทร์มรกตนะครับ ทุกคน อ่าภาพอาจจะไม่ชัดนะครับคงต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่ามามืดวันนี้เพิ่งเสร็จงานนะครับเพิ่งเสร็จงานเสน่ห์จันทร์มรกตนะครับเขาก็โบะมาเลยลำต้นเป็นเงาอยู่ใต้ดินเลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็มีภาพ ลักษณะภาพนะครับอ่าโบะลำต้นโบะใบโบะลักษณะสีโบะลักษณะการทุกอย่างนะครับ อ่า เสร็จก็มาชมอ่าเสน่ห์จันทร์ตัวที่ว่าส่วนผมมีมาที่สุดและเสน่ห์จันทร์ตัวนี้ผมชอบที่สุดเลยนะครับ ก็คือเสน่ห์จันทร์มาโนรา เสน่ห์จันทร์มาโนรานะครับ ลักษณะเขาก็จะมีลำต้นเงาอยู่ใต้ดินนะครับหรือทอดยาวไปตามดินนะครับ การใบสีเขียวอ่อนนวล สีเขียวนวลนะครับไม่ใช่สีเขียวเข้มอ่าลักษณะใบก็ว่าว่าว่ากันไปนะครับอ่าการใช้ประโยชน์เป็นสิริมงคลในการค้าขายหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าเสน่ห์จันทร์สีดานะครับอ่าเครดิตจากสมาคมหวานเห็นประเทศไทยนะครับ นี่คือรูปภาพนะครับ อ่านี่คือรูปภาพนะครับ นี่คือเสน่ห์จันทร์ที่มีในตำรานะครับ มีหลากหลายนะครับ แต่ว่าวันนี้เวลามันจำกัดนะครับอ่าแล้วก็มีเสน่ห์จันทร์กูมีนอ่าเสน่ห์จันทร์กูมีนนี่หลายคนรู้จักกันดีแล้วนี่นะครับเสน่ห์จันทร์กูมีน ลักษณะใบของเขาจะกลมนะครับ <coughs> ลักษณะใบจะกลม การสีแดงนะครับอ่านี่ใครๆก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับ และเสน่ห์จันทร์กูมีนนี่ พอเขาดังไป ทุกคนก็จะไปเรียกว่าเป็นเสน่ห์จันทร์ บุษราคำนะครับ อ่าเสน่ห์จันทร์บุษราคำก็คือเสน่ห์จันทร์กูมีน เรียกเสน่ห์จันทร์กูมีนมาจากไหนครับ เสน่ห์จันทร์โกเมนก็มาจากป่าเหมือนกันนะครับก็คือเสน่ห์จันทร์ป่านะครับ แต่ ในประเทศไทยเราได้นำข้าวมาเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับถ้าข้อมูลขาดเกลื่อนต้องขออภัยนะครับเพราะว่าผม ก็ เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ว่าศึกษาเกี่ยวกับหวานนะครับอ่ะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับนี่นะครับเสน่ห์จันทร์โกเมนนำข้าวมาเป็นร้อยๆปีแล้วแหละ โพดัง โพดังถึงก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นคำว่าบุษราคำนะครับนี่ โกเมนนะครับ แล้วก็ตอนต่อไปนะครับนี่ผมมีต้นจริงมาให้ชมไม่กี่ต้นนะครับ ส่วนต้นนี้เป็น ต้นนี้เป็น เสน่ห์จันทร์อาซี่อาจจะไม่ชัดนะครับเพราะว่ามันเป็นกลางคืนนะครับเอาลักษณะขาวๆนะนะเอาทุกคนนะ เอาลักษณะขาวๆนะครับต้นนี้เป็น ลักษณะของเสน่ห์จันทร์มรกตพังงานะครับ เป็นลักษณะของเสน่ห์จันทร์มรกตพังงานะครับก็ลักษณะเขาก็จะ <coughs> เป็นไปตามอ่าตำรานะครับ เอาได้บ่อยไวเลยนะครับบ่อยไวเลยนะครับ ส่วนต้นนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ ต้นนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ดำนิลการนะครับเป็นดำนิลการนะครับ นี่ใต้ใบจะเป็นสีหนาสีดำทุกใบเลยนะครับ หน้าใบจะเป็นสีดำเลยนะครับสีอาจจะไม่ชัดต้องขออภัยนะครับ ขออภัยอีกรอบนะครับเพราะว่ามันเพิ่งว่างงานนะครับนี่นะครับ ต้นนี้คือดำนิลการก็มีในตำรานะครับ เลยผมจะอ่า ผมจะขยายให้ฟังว่า ตำราว่านตำราเสน่ห์จันทร์นะครับมีเบ้งออกไปแล้วแต่อาจารย์เขาจะทำนะครับมีประมาณสองสามตำรานะครับทุกคน แต่ละตำราอาจจะอ่าเตะต่างกันไปเล็กน้อยนะครับทุกคนอ่ะเสร็จเรามาเล่นกันถึงเรื่องมาเข้าเรื่องที่ผมจะเล่นกันเลยนะครับมาอดทนนะครับอดทนฟังเสียงไม่ใครโผล่เลยก็ซี่อาจจะไม่ช่วยนะครับ มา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  มาเล่กันมาเล่กัน อ่า มาเล่ต้นนี้กันนะครับ ต้นนี้คือเสน่ห์จันทร์ ต้นนี้คือเสน่ห์จันทร์มโนรานะครับ ข้อด่างนะครับ ข้อด่างเขาก็ยังเป็นเสน่ห์จันทร์มโนราไหมครับทุกคน เสน่ห์จันทร์มโนราด่างก็ยังเป็นเสน่ห์จันทร์มโนราด่างนะครับ จะบอกว่าเป็นไม้มโนไม่ได้นะครับเพราะว่านี่คือเสน่ห์จันทร์มโนราด่าง มาดูอีกต้นครับมาดูอีกต้นหนึ่ง อ่า อ่ามาดูต้นนี้แล้ว ต้นนี้เป็นเสน่ห์จันทร์มโนรานะครับ และต้นนี้เป็นเสน่ห์จันทร์มโนราด่างเขาก็ยังเป็นเสน่ห์จันทร์มโนราตามตำราของที่อาจารย์เขาเขียนกันมา ถูกไหมครับทุกคนเขาก็ยังเป็นเสน่ห์จันทร์มโนรานะครับไม่ใช่ไม้มานูทั้งสิ้นนะครับ อ่ามาอีกต้นหนึ่งแล้ว ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นลูกของต้นที่ผมชูไปนะครับ ต้นนี้ก็เป็นสนีจันมโนรา นะครับ เหลือเขาดังเหลือเขายังจะเป็นสนีจันมโนราไหม เขาก็ยังเป็นสนีจันมโนราดังนะครับ ทุกคน จะมาบอกว่าสนีจันป่าดังเป็นสนีจัน ที่ อ่ามโนขึ้นมามันมันมันไม่ใช่นะครับ ทุกคน มันไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันมีในตำรานะครับ อ่าขนาดบุตรสลาคำนะครับ เข้ามาจากกูมีน อะไรทำให้เขาไม่เป็นสนีจันที่ว่ามโนแล้วครับ ใช่ไหมครับ สนีจันทุกสายพันธุ์นะครับ มาจากป่าเทพทุกชนิดนะครับทุกชนิดนะครับ ต้นไม้ถังไร่นะครับ ทั่วโลกนี่นะครับ มาจากธรรมชาติ มาจากป่านะครับ ผมยืนยันได้เลยนะครับ ต้นไม้ทุกอย่างนะครับ อ่า มีต้นไหนอีกเดี๋ยวเดี๋ยวผมเลยให้ อ่า อ่า มาคุยเรื่องต้นนี้กัน มาคุยเรื่องต้นนี้กัน อ่า ทีนี้มาคุยเรื่องต้นนี้ ไม่ใช่ว่าผมจะเข้าข้างตัวเองอย่างเดียวนะครับ อ่า มาดูต้นนี้กัน ต้นนี้เป็น สนีจันไม้พี่น้องวะทุกคนวะ ซี่ไม่ชัดนะครับ เสียดายอย่างแรงนะครับผมเพิ่งว่างงานว่าคำแล้วครับ ต้นนี้เป็นสนีจันไม้ อ่า อ่าต้นนี้นะครับ ต้นนี้อาจจะไม่ใช่สนีจันนะครับเพราะว่าไม่มีในตำรา ใช่ไหมครับทุกคน ต้นนี้ไม่มีในตำรานะครับ อ่าผมไปเจอมาข้างโค้งเที่ยวบ้านนี่นะครับ ผมไปห้ามาเดียวไม่มีในตำรานะครับเงาเขาก็ซี่เขาก็พิจารตำรา กลิ่นเขาก็จะไม่มีนะครับ อ่านะครับทุกคน เซต นี่นี่ต้นเดียวกันครับ แต่พันธุ์สายพันธุ์เดียวกัน แต่ว่าเขาดังนะครับสายพันธุ์เดียวกัน แต่ว่าเขาดัง ผมจะไม่สามารถจะไปเรียกได้ว่าเป็นสนีจันมโนราดังสนีจันกูมินดังผมจะเรียกไม่ได้นะครับ ผมเลยต้องใช้คำว่าสนีจันป่าดังนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้จักสายพันธุ์ เพราะสายพันธุ์นี้ไม่มีในตำรานะครับ เราเลยเรียกกันว่าสนีจันป่าดังนะครับอ่าทุกคนต้องเยะทำความเข้าใจนะครับ ทุกคน อ่า โอเคอ่าจบเพียงเท่านี้แหละผม เล่นกันง่ายๆนะครับ เราเล่นร่าตายกันง่ายๆนะครับ แล้วก็ผมนะครับ ขอฝากนะครับพี่ๆท่านๆทุกคนนะครับ อยากจะให้ประกาศกันไปนะครับว่านะครับสนีจันในประเทศเรานะครับ มีอีกหลากหลายสายพันธุ์นะครับลองศึกษากันเลย ลองศึกษากันเลยครับ พี่น้องทุกคนครับ ลองศึกษากันเลยนะครับ อ่านี่พ่อไม่เหล็กขาวๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่คือเสน่ห์จันทร์นะครับ นี่ยังไม่หมดนะครับ อ่านี่คือเสน่ห์จันทร์ส่วนหนึ่งของเสน่ห์จันทร์ป่าบ้านเรานะครับ ที่อาจารย์เขาและก็นักวิทยาศาสตร์นะครับ เขาได้ศึกษาเขาได้ถ่ายรูปเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ มีเกินกว่าห้าสิบกว่าชนิดนะครับ ทุกคน หรือว่าสามสิบผมก็จำไม่ได้นะครับผมความรู้ไม่แน่น แต่อยากจะอธิบายให้ทุกคนฟังนะครับ นะครับ อ่า สุดท้ายนะครับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากนะครับขอฝากนะครับพี่น้องนะครับฝากขอฝากทุกๆคนนะครับ ช่วยกันนำเสนอนะครับ ช่วยกันแพร่กระจายออกไปนะครับว่าเสน่ห์จันทร์ ประเทศไทยเรานะครับสวยๆทางนั้นเลยเสน่ห์จันทร์ป่าด่างบ้านเราสวยๆทางนั้นเลยนะครับ เราอย่ามาลังเกไม้ไทยนะครับ ไม้ไทยเราช่วยเยอะ ตอนนี้ที่เห็นออกมาในกลุ่มนะครับ ในไลน์ในเฟซเลยนะครับ ช่วยๆทางนั้นเลยครับ ช่วยกันปั้นให้คนรู้จักเสน่ห์จันทร์ป่าไทยเรามีชื่อว่าอะไรอะไรนะครับ ช่วยกันนะครับ ช่วยกันขยายให้เขารู้จัก เสน่ห์จันทร์บ้านเรานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับอ่าสำหรับผมก็ไม่ขออะไรมากนะครับขอให้ทุกคนไปกดนะครับ กดติดตามเพจ บ่มีเพจของผมผมเองนะครับเพจของผมก็มีชื่อว่าเพจ เสน่ห์จันทร์ไม้มงคลนะครับ นั่นคือเพจนะครับ และมีช่อง YouTube ช่อง YouTube ของผมก็คือช่อง อ่าต้นไม้หลังบ้านนะครับ ช่วยกันนะครับ ไปกดติดตาม ไปกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอให้ ผู้ชมที่รับชมคลิปนี้นะครับ มีร่างกายแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงนะครับปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆนะครับขอให้ขอบันดาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับขอบันดลบันดาลให้ทุกคนร่ำรวยนะครับผมอย่าลืมไปกดติดตามจง ต้นไม้หลังบ้านของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ